โอไฮโยก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Dragonball Z Infinite World กันอีกแล้วนะครับผมกับผม OniiChan Gaming คนเดิมและตอนนี้ก็อย่างที่รอคอยกันมานานเลยครับผมตอนนี้เราก็มากันที่ จี ที Sega กันแล้วนั่นก็คือช่วงของที่โกคูเนี่ยโดนคำสาปแล้วทำให้กลายเป็นเด็กนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้ของ Dragon Ball เนี่ยเป็นช่วงที่เป็นหนึ่งในช่วงที่สนุกมากๆเลยนะครับเฮ้ยคุณเบบี้ใจเย็นๆสิคุณจะทำให้ผมมาโดน ulti อย่างนั้นเหรอผมไม่ยอมหรอกเอาหมัดไปกินซะแล้วบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่โหดมากๆเลยนะครับที่เรากำลังจะเจอและตัวที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่ใครแต่อื่นครับแล้วก็ไม่ใช่โกเทนด้วยแต่เขาคนนี้ก็คือโกคูที่โดนสาปนั่นเองครับผมและถามว่าทำไมถึงมันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้เหรอนั่นก็คือไอ้ปีลาฟเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้จักเนี่ยคือยังไงเราก็ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักปีลาฟกันอยู่แล้วนะครับคือมันเป็นคนหนึ่งในดราก้อนบอลที่แบบเกลียดโกคูมากๆและเขาเนี่ยได้ไปทำการรวบรวมดราก้อนบอลแล้วก็ขอพรให้โกคูมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับและแล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นได้ว่าโกคูของเราเนี่ยร่างกายของเราก็แบบมาเป็นเด็กแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยอ้าวทุกคนตอนนี้ผมโดน ulti ของเบบี้ไปซะแล้วอ่ะแล้วบอกเลยว่าท่านี้น่ะเป็นหนึ่งในท่าที่แรงมากๆเลยอ่ะทุกคนตอนนี้คือต้องรีบหาวิธีรอดจากมันให้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเรากดคีย์ไม่รอดแล้วก็เราคงตายแน่แล้วดูซิว่ามันจะมีคีย์ให้กดไหมวะทุกคนดูสิเอ้า แล้วก็อย่างที่เห็นเลยทุกคนครับว่ามันไม่มีคีย์ให้เรากดจริงๆซะด้วยและนี่มันเอฟเฟกต์ทำลายโลกชัดๆบอกเลยว่าแรงมากๆอ่ะทุกคนและทีนี้ผมจะรอดไหมเนี่ยทุกคนดูสิโอ้โหบอกเลยว่าเลือดไหลหนักมากทุกคนมึงนี่แสบนักนะเบบี้เอานี่ไปกินซะพลังขึ้นเต่าระดับซูเปอร์นี่ฉันน่ะจะรวบรวมพลังจากตัวของฉัน แล้วก็พลังรอบตัวเอาไปกินซะฉันจะไม่อภัยให้นายซูเปอร์คาเมฮาเมฮาหรือนั่นก็คือพลังขึ้นเต่าระดับแบบสถานฟ้านั่นเองครับผมและตอนนี้ก็คือโดนไปแล้วอย่างจริงจังและท่านี้ก็ไม่มีการกดคีย์ใดๆทั้งสิ้นครับผมบอกเลยว่าตัวละครในเซกาดราก้อนบอล จี ที ส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบไม่สามารถที่จะแบบหรือพูดง่ายๆก็คือจะไม่มีการกดคีย์นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราโดน ulti ขึ้นมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะเจ็บเหมือนกันนะทุกคนแต่ก็เอาเหอะจังหวะนี้นะฉันจะฆ่านายเบบี้โอ้โหทำไมเบบี้นี่บ้าใช้ท่าโหดสุดจังวะทุกคนคือคือเขาเนี่ยพยายามจะหาโอกาสใช้อยู่เรื่อยเลยอะทุกคนดูสิทำไมถึงใจร้ายขนาดนี้ล่ะเบบี้เอาหมัดตะปูอีกเอ้ยเอ้ยไม่กูลิ้นพันทุกคนเอาหมัดตะปูไปกินจังหวะนี้ฉันจะฆ่านายโอ้โหเลือดของเขาเนี่ยแบบคือกว่าผมจะทำมาได้ขนาดนี้นี่บอกเลยว่าใช้เวลานานมากเลยทุกคนแล้วก็ตั้งแต่ที่เล่นมาไกลแล้วเนี่ยบอกเลยว่าเลือดแต่ละคนนี่ก็เยอะกันมากเลยนะครับบอกเลยว่าเราจะเล่นเนี่ยเราต้องแบบดูดีๆอ่ะทุกคนแล้วก็ต้องระวังมากๆด้วยนะครับตอนนี้นี่คือเลือดของมันน้ำแล้วอ่ะทุกคนเราจะต้องกด combo อ้าวเบบี้มึนเหรอเอาซูเปอร์คาเมฮาเมฮาไปกินจังหวะนี้แหละได้เวลาแล้วล่ะที่ฉันจะเล่นมัน ไอ้เบบี้ได้เวลาแล้วล่ะที่นายจะต้องมาตายซูเปอร์คาเมฮาเมฮาบอกเลยว่าท่านี้นี่เป็นหนึ่งในท่าที่ผมโคตรจะชอบเลยนะครับเพราะว่ามันเฟี้ยวอ่ะทุกคนดูสิผมก็เลยตีสองรอบไปเลยแต่มันก็แบบโคตรถึกอ่ะทุกคนดูสิแล้วตอนนี้มันยังไม่ตายอีกนะครับบอกเลยว่าทำไมมันถึกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเอาหมัดตะปูไปกินซะไอ้เบบี้จังหวะนี้แหละได้เวลาแล้วที่นายจะตายตรงนี้เฮ้ยมันบล็อกบ้าๆเลยอ่ะทุกคนจังหวะนี้แหละพลังขึ้นเตาเฮ้ยไม่นะมาอยู่หลังฉันแบบนี้เขาจะฉันจะหลบด้วยดิจิตอลแล้วทีนี้แหละในเวลาเวลาที่ฉันจะเล่นนายตอนนี้แหละอ้าวไม่นะทุกคนจบกันเลยกูนี่แหละทีนี้แหละเรียบร้อยครับผม เค โอ ไปกับ combo ของ จี ที Goku นี่เลย และต่อไปก็จะเป็นการต่อสู้กับ Android สิบเจ็ด ในช่วง Dragon Ball จี ที Sega นะครับบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เจอกับพวก Android นะครับและบอกเลยว่าพวกนี้เนี่ยก็โหดไม่ธรรมดาเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือคู่ต่อสู้ของเราแบบสูงกว่าเราโอ้โหคือแต่ละคนนี่แบบดูความสูงดิผมนี่สงสารโกคูเลยอะแบบต้องเจอกับพวกสูงๆอย่างนี้เหมือนกับว่าเอาเด็กไปเจอแต่จริงๆเขาคนนี้นี่ไม่ใช่เด็กนะตอนนี้ก็มาเลยไอ้ไอ้เจ้า Android สิบเจ็ดแกน่ะแต่ฉันจะอัดให้แกเละเองโอ้โหมึงมึงเตะกูไม่ดูไซส์กูเลยอะทุกคนดูสิโอ้โหใจร้ายมากเฮ้ยยังจะมาปล่อยพลังใส่หน้าของผมอีกใจเย็นก่อนอ่ะเหือผมโดนไรอ่ะและตอนนี้ผมก็มึนแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนจังหวะนี้จะเล่นมันเองแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิไอ้เบบี้ไอ้ไม่สิไอ้นี่ใครวะไอ้นี่ Android สิบเจ็ดนะทุกคนไอ้นี่ Android สิบเจ็ดจังหวะนี้คือยังไงเดี๋ยวขอบล็อกก่อนโอ้โหแล้วพอผมกดบล็อกเนี่ยท่าที่มันตีมานี่คือแบบคนละท่ากับตัวบล็อกโอ้โหเฮ้ยใจเย็นสิคือจะใช้ combo ยาวๆแบบนี้กับผมมันไม่ดีนะคุณเบบี้ไอ้ไม่คุณ Android สิบเจ็ดและผมนี่ก็ติดเรียกผิดกันอีกแล้วนะครับผมกับคุณ Android สิบเจ็ดผมเผลอเรียกเป็นเบบี้อันนี้ก็ขออภัยกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้แหละได้เวลาแล้วที่ฉันจะให้นายกินพลังขึ้นเต่าของฉันเอาไปกินซะนี่ไงและตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าแรงจะจัดกับท่านี้และตอนนี้คุณ Android สิบเจ็ดก็ปลิวไปแล้วและเลือดของเราก็นำแล้วนะครับบอกเลยว่าท่านี้เนี่ยโดนทีนี่เลือดหายแบบนี้เลยนะครับอย่างที่เห็นได้ทีนี้เราจะเราจะชนะนายเองเบบี้เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิเบบี้ใจเย็นแกแกตอนนี้ผมมึนแล้วก็โดนเตะรอบที่หนึ่งรอบที่สองเฮ้ยและแล้วนะครับเราก็เจอฉากเฟี้ยวจนได้ทุกคนกูเตี้ยกูถึงรอดไงเมื่อกี้อะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เห็นเนี่ยรับลองถอยดูนะครับถอยดูสิบวินะคือผมเนี่ยเตี้ยแล้วก็เขาต่อยผมไม่โดนอะทุกคนบอกเลยว่าข้อดีของการเตี้ยก็มีนะโกคูเฟี้ยวสุดๆไปเลยกับฉากเมื่อกี้นะครับบอกเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยแบบนี้ก็ต้องกดไลค์ให้กันหน่อยแล้วล่ะทุกคนมาเลย อี Android สิบเจ็ดตอนนี้เนี่ยฉันจะอัดนายให้เละเลยมานี่สิมานี่เฮ้ยแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น Android นี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยจังหวะนี้แหละฉันจะนะฉันจะฆ่านายและตอนนี้ก็คือผมใกล้จะชนะแล้วแล้วก็ดีแล้วโอกาสดีเลยเราก็ส่งขึ้นไปข้างบนเลยสิครับนี่กับซูเปอร์คาเมฮาเมฮาอีกรอบหนึ่งบอกเลยว่านี่เป็นท่าที่ฉันน่ะ ฝึกมาในระยะเวลาสั้นนะทุกคนคือนึกถึงฉากนั้นแล้วปวดจิตเลยทุกคนคือท่านผู้เฒ่าเต่าเนี่ยเป็นผู้คิดค้นท่าผู้คิดค้นท่าพลังขึ้นเต่านะครับแล้วก็โกคูเนี่ยใช้เวลาในการก๊อปไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะทุกคนคือเขาบอกว่าเขาใช้ระยะเวลาห้าสิบปีในการฝึกแต่โกคูนี่คือไม่ถึงสิบวิก็ก๊อปได้แล้วว่าแบบสุดยอดจริงๆเลยตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วกับ Android สิบเจ็ดและคู่ต่อสู้ต่อไปของเราก็จะเป็นโอเมก้าเชนลอนครับผมบอกเลยว่าตัวนี้น่ะไม่ธรรมดาและนี่ก็จะเป็นช่วงที่ผมได้รับซูเปอร์ไซย่าสี่กันแล้วนะครับบอกเลยว่าอันนี้เป็นร่างที่พลังเนี่ยมหาศาลมากๆเลยนะครับและถามว่าระหว่างร่างนี้กับร่างก็อดบลูเนี่ยใครชนะนะผมบอกให้ตรงๆเลยว่าซูเปอร์ไซย่าสี่ชนะครับผมในสายตาของเราเพราะว่า อันนี้เนี่ยจะเป็นร่างที่แบบแข็งแกร่งมากๆและปัจจุบันเนี่ยในดราก้อนบอลซูเปอร์โกคูก็ลืมวิธีแปลงร่างนี้แล้วนะครับบอกเลยว่าร่างนี้นี่มันสุดยอดจริงๆนะครับกับซูเปอร์กับเจ้าตัวซูเปอร์ไซย่าสี่นะครับทีนี้เราก็จะมาอัดเชนลอนกันแต่ว่านะเรามาอัดหรือมาโดนอัดวะเนี่ยทุกคนเชนลอนนี่คือมันเริ่มจับแล้วมันไม่ปล่อยว่ะทุกคนโอ้โหเจ้าเชนลอนนี่และตอนนี้นะโอกาสดีเลยไปเที่ยวกันนะคุณเชนลอนจังหวะนี้ก็ผลักลงไปแล้วก็ทุกคนเอาพลังให้ฉันเถอะฉันจะทำบอลเก่งกี่เพื่อฆ่ามัน everyone please stay united with me แล้วก็หนึ่ง สอง สามจังหวะนี้คีเราเอาไม่นะทุกคน มันกดคีย์เก่งเกินทุกคนบอกเลยว่าเมื่อกี้นี่ผมนึกว่าจะได้แล้วอ่ะแต่ก็จู่ๆเนี่ยเชนลอนมันกดคีย์มาซะหนักเลยอ่ะแล้วก็เราไม่รอดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าต่อให้ไม่ได้เป็นคีย์อะไรแบบนั้นเราก็จะสู้ได้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเสียดายอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนตั้งแต่เริ่มคลิปนี้มาเรายังไม่ได้ใช้ท่า Super Dragon Fist เลยอ่ะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยคือโกคู จี ที นะครับซึ่งเขาเนี่ยไม่มีท่า Super Dragon Fist หรือถ้าเกิดว่าอยากได้เนี่ยก็ต้องไปหาซื้อเอาไอซื้อเอากันเองแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่มีอ่ะทุกคนคือเนื่องจากผมเนี่ยแบบทำคลิปไปแล้วไปยาวไงก็เลยแบบไม่ได้ซื้อมานี่คือเสียดายมากๆเลยอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนไว้ในคลิปต่อไปค่อยใช้นะแต่ว่าตอนนี้น่ะฉันจะอัดนายไอเชนลอนมานี่อ้าวผมมึนซะแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเลือดของเรายังนำอยู่ฉันน่ะจะฆ่านายนี่ไงทุกคนจังหวะนี้ส่งไปแล้วรนรถชนเข้าไปอีกแล้วผมก็เตะมันลงมาแล้วทีนี้เป็นยังไงโอ้โหรถกระจุยออกมาเลยนะครับแล้วทีนี้ก็สถานที่พังเลยอ่ะทุกคนดูสิเชนลอนโดนเล่นซะเละแบบนี้และทีนี้นะได้เวลาแล้วนะที่นายจะโดนอัดเป็นคอมโบเละแบบนี้นี่ไงพลังขึ้นเต่าตุ๋ยหลังเข้าไปทีนึงทีนี้นายต้องนอนใต้ตีนฉันนี่ไงแล้วก็ส่งไปไกลทีนี้ก็ต่อยต่อแล้วก็พลังขึ้นเตาโอ้โหเชนลอนเอ้ยมึงไม่น่ามาอยู่หลังกูเลยอะเชนลอน ผิดจังหวะจริงๆเลยอ่ะแต่ก็เอาเหอะพลังขึ้นเตาสิบเท่าแล้วก็เรียบร้อยครับผมกับคุณพี่เชนลอนและตอนนี้น่ะก็จะเป็นนี่เลยเป็นวิดีโอนะครับผมโอเคเลยทีนี้ก็คือรวบรวมพลังจากดราก้อนบอลหกลูกแล้วก็ จะเป็นยังไงตอนนี้นะฉันมีพลังอันมหาศาลของพลังดราก้อนบอลหกลูกโอ้โห ใจร้ายจังดูสิและทีนี้จะเป็นยังไงเราก็เลยรวมร่างกับเบจิต้าเพื่อที่จะต่อสู้กับเขานะครับก็คือเบจิต้ากับโกคูนะได้ทำการฟิวชั่นกันแล้วและตอนนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันนี่พลังคลื่นเตาอ้าวเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้มันท่าอะไรวะ มันไม่โดนอ่ะทุกคนเราจะได้แค่บิ๊กแบงคาเมฮาเมฮานะครับคือพลังขึ้นเต่ามันเป็นอะไรวะเนี่ยเอาเหอะทุกคนใช้บิ๊กแบงคาเมฮาเมฮาก็ได้นะบอกเลยว่าท่านี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในท่าที่โอ้โหแรงจัดๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเชนลอนเนี่ยก็จะหลบบ้าๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าใครจะไปยอมโดนท่าโหดๆแบบนั้นล่ะมันก็แน่นอนว่าไอเชนลอนเหลี่ยมนี่มันจะหลบอยู่แล้วแต่ดีอย่างหนึ่งมากเลยทุกคนที่มันแบบมีพลังซุปเปอร์ไซย่าไม่จำกัดแล้วก็ใช้คีย์ใช้ท่าเมื่อไหร่ก็ได้บอกเลยว่าตรงนี้นี่โดนใจมากๆเลยของร่างฟิวชั่นนะครับผมตอนนี้ก็มึนแล้วหรอมึนหรองั้นก็โดน ulti ไปเลยสิครับกับ ร้อยโอ้โห พลังบิ๊กแบงคาเมฮาเมฮาคูณร้อยก็คือร้อยเท่าบอกเลยว่าท่านี้นี่แรงจัดๆโอ้โหมีหลับตาโชว์แล้วก็หันไปตีเข้าหน้าอย่างแรงแล้วทีนี้ก็กดคีย์แต่ว่านะ ผมกดคีย์แพ้เขาอีกแล้วเหรอเนี่ยทุกคนคือทำไมเขากดแบบโอ้โหคุณแชนลอนนี่กดคีย์แรงเกินแบบมันสู้ยากว่ะทุกคนดูสิแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าต่อให้เราน่ะไม่ได้ใช้คีย์แบบนั้นเราก็จะอัดนายเละอยู่ดีกับบิ๊กแบงเขาไม่ฮะไม่ฮะบอกเลยว่าถ้าขนาดธรรมดาเนี่ยก็แรงขนาดนี้แล้วแล้วถ้าเกิดว่าแบบโอ้โหถ้าคูณร้อยขึ้นมานี่แรงจัดๆเลยนะทุกคนกับท่านี้นะครับบอกเลยว่าเล่นแล้วมันโดนใจจริงๆเลยอ่ะแล้วทุกคนครับเราคิดว่าระหว่างโกจิต้ากับเบจิโต้เนี่ยใครชนะเราอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับโกจิต้าก็คือที่ฟิวชั่นกันส่วนเบจิโต้ก็คือที่โพธาร่าเราอย่าลืมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ชนะไปแล้วและตอนนี้เราก็จะบอกว่าได้เวลาแล้วล่ะที่ฉันจะจบนายตอนนี้พลังขึ้นเตาบิ๊กแบงคาเมฮาเมฮาได้เวลาเอ้า กำลังเท่เลยทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าคือว่ามันออกมาซะแล้วอ่ะเอิมตอนนี้ก็คืออย่าบอกแต่ว่าไม่นะทุกคนเวลาของฟิวชั่นมันหมดอะไรพอดีตอนนี้และทีนี้ก็คือโกคูต้องมารับ damage ของท่าเชนลอนคนเดียวแบบนี้เหรอนายฉันจะไม่ยอมให้นายทำร้ายโลกของเราหรอกและตอนนี้เชนลอนก็บอกว่ามันหมดเวลาแล้วแหละเออและโกคูของเราก็โดนไม่นะนี่มันอะไรกัน ทีนี้ก็คือเบจิต้าของเราก็นอนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็แบบหมดสติไปเลยอะทุกคนและเชนลอนก็บอกว่าได้เวลาแล้วล่ะที่ฉันจะส่งแกไปหาโกคูที่นรกเฮ้ยแต่นี่มันอะไรกันน่ะด้านหลังนี่ไงทุกคนเจอเลยสิกับบอลเกงกีเฮ้อนี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยและแล้วโกคูของเราก็ขึ้นมาแล้วฉันนึกว่าฉันฆ่าแกไปแล้วนะไม่หรอก ขอพลังหน่อยจากทั้งโลกแล้วก็ทั้งจักรวาลขอพลังหน่อยฉันจะฆ่ามันเอาไปกินกับบอลเกงกีแล้วก็เรียบร้อยครับผมบอลเกงกีก็มาแล้วและทีนี้เชนลอนก็โดนเข้าไปอย่างเต็มๆแล้วก็อย่างที่เห็นได้เลยว่าจุดจบก็มาถึงแล้วครับผมกับการที่เราได้เล่นเชนลอนไปอย่างสวยงามและตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าท้องฟ้าเนี่ยสะอาดส่วนดราก้อนบอลหกลูกที่โดนแย่งไปนั้นก็กลับมาปกติแล้วและเราก็เอาดราก้อนบอลอีกลูกมาที่นี่และทีนี้ก็เลยจะมีเชนลอนออกมาแต่ว่าเชนลอนตัวนี้น่ะไม่ใช่เชนลอนคนร้ายหรืออะไรแต่เป็นเชนลอนที่เป็นเทพเจ้ามังกรนั่นเองครับผมคือเขาชื่อเดียวกันและโกคูก็บอกว่าคุณอยู่ที่นี่งั้นเหรอ และตอนนี้เชนลอนก็จะมาบอกเราว่า มาเลยโกคูมันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะไปนะ ก็คือเราต้องไปกันแล้วนะครับโกคูก็บอกว่าฉันไปแล้วนะบ๊ายบายทุกคนและโกคูของเราก็ไปแล้วครับผมแล้วก็จบไปกับเนื้อหาของ Dragon Ball จี ที อย่างสวยงามตรงนี้นะครับตามเนื้อเรื่องจริงเลยแล้วก็ จบกันไปแล้วครับผมกับคลิปนี้เอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์ให้เกินสองร้อยไลค์ล่ะเพื่อคลิปต่อไปไปละบ๊ายบาย